สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเล่น map ที่มีชื่อว่าสนามรบที่เก่าแก่นะ Old Battle Ground เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็น map ของแบบ The Strongest Battle Ground ที่แบบเป็นอัปเดตแรกๆเลยนะ map ตอนเปิดใหม่แรกๆเลย ทำไมมันมีคนเล่นอยู่แค่3คนเนี่ย3คน ไม่4แล้วก็จะมาลอง skill กันเลยนะ ซึ่ง map นี้ก็รู้สึกว่าต่อยตรงนี้ใช่ไหม แต่ปุ่มเล็กแบบปุ่มต่อยเล็กมากเลย โหกดกันก็ไม่ได้ แดดก็ไม่ได้ แดดข้างหน้าแดดข้างหลังก็แดดไม่ได้แดดข้างหน้า แดดก็แดดไม่ได้นะทุกคน ก็จะลอง skill ดิ โห skill แบบอะไรเนี่ย dummy เป็นไร สวัสดีเพื่อน เราขอลอง skill กันนายได้ปะ ลอง skill กันนายได้ไหม ดีดีดีเอ้ยอะไรเนี่ย เข้ามาก็โดนเลยนะ เข้ามาเล่นก็โดนเลย สวัสดีเพื่อนเราขอลอง skill หน่อยนะ เพื่อนจะต่อยเราทำไมอ่ะ ได้นะเดี๋ยวเจอ combo เพื่อนก็แบบ พยายามจะต่อยเราให้ได้เลยแล้วก็จะ combo ไป skill 2ปี skill 4งัดขึ้น skill อุ้ย ทำไมมัน อะไรวะเนี่ยเฮ้ย แล้วทำไมหน้าไม่โหลดเลยหน้าไม่โหลดทรงผมก็ไม่โหลด นี่มันไอ้นั่นนี่ว่า ตอนมันอัปเดตมาใหม่ๆไอ้กาโร่เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนเผื่อใครไม่เคยเห็น จะเป็นออร่าแบบนี้ โอ้สุดยอดมากเลยนะเนี่ย นี่แบบจริงๆผมก็ทันอยู่ครั้งหนึ่ง คิดว่าเขาจะแบบเอามาลองใส่ในแบบนี้ โอ้ มาเดี๋ยวเราไปรีวิว skill ดีกว่า ก็ skill เพื่อนขอลองหน่อยนะ เอา ไม่ลองอีก ไม่เป็นไร เราก็จะลองกับเพื่อนนี่แหละ1 2 3เลือดเหลือ1 skill 2มันก็แบบ ทำไม่ค่อยเหมือนนะ1 2 3ก็ต่อยเหมือนใน map นั่นเลย skill 2 skill 2รู้สึกนานมากแล้วทำ damage ได้เยอะกว่ามั้ง skill 1 skill 1เป็นไง อ้าว อะไรเนี่ยบล็อกลอยได้ไม่มีล้มด้วย แล้ว skill 3อะ skill 3เอาเพื่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น อยากโดน combo เหรอฮะโดน combo เหรอไม่โดน skill 3 skill 3ไม่ได้ skill 1นี่ไงไม่โดน โห มา อยู่นี่ ระบบแบบนี้มันค่อนข้างจะกาวเลยนะ โห เอาอะไรเนี่ย skill 4 skill 4แล้วก็ทำเหมือนอยู่นะใกล้เคียงอ่ะใกล้เคียงแล้ว skill 3อ่ะ แล้ว skill 3ก็ใกล้เคียง skill 2 2มันไม่ค่อยใกล้เคียงนะเพราะว่า รู้สึกว่ามันจะแบบ ไม่เหมือนใน map นั้นอะ เราลองงัดลงดิ งัดลงได้ไหม งัดลงเฮ้ยงัดลงได้ แบบนี้เจ๋งนะ งัดขึ้นทำได้ไหมเนี่ย งัดขึ้น งัดขึ้นไม่ได้นะ skill แรก ทำได้เหมือนอยู่นะ แต่รู้สึกมันติดติดขัดขัดนิดนึง เฮ้ย กด skill 1ได้ด้วยเพื่อนขอลองหน่อยนะ Dead Punch Dead Punch Dead Punch นี่ <laughs> โดนกู หน้าไม่มีหน้าเลย นี่โดนกูนี่ ตายหมดทั้ง map เลยอุ๊ยเพื่อนนั้นก็ตายด้วย โคตรเจ๋ง เราลอง skill 2 combo ลอง combo สักหน่อย โอ้โหแบบนี้ <sighs> โอ้ย Cameraman สวัสดี Cameraman Cameraman สุดแบบเนี้ยมันจะ ping ping ค้างๆนิดนึง คิดดูสิ โอ้ไม่โดน เฮ้เจ้า Cameraman อยากโดน Dead Punch หรือเปล่า Dead Punch เคยเห็นไหม เราขอฟาร์มเกตก่อนนะ ต้องฟาร์มเกตก่อน skill แรกโดน skill 4เออเฮ้ยเพิ่งอยู่ข้างบนนี่เลย skill แรก แรกไม่ได้ skill 2มาเราได้เวลาจริงละขอลองหน่อยนะ ทำไมกดไม่ได้เนี่ย กด Zero Punch ไม่ได้ skill หนึ่ง skill สอง เฮ้ยมัน bug อะ มัน bug มัน bug เดี๋ยวเราขอลองเปลี่ยนตัวละครนะ เฮ้ยมี KJ ด้วย KJ Stickman กดดิ กดไม่ได้นะ Soccer ก็มีด้วย Hero Hunter Hero Hunter เปลี่ยนได้ ต้องมันเป็น serial หมดอะ skill อุ้ย อุ้ยตกกระจาย อุ้ยทำเหมือนอยู่นะ งัดลง แล้ว combo แบบระบบมันโคตรโคตรแบบ โหโอ้โหย แหลกแหลกแหลก เดี๋ยวหยุดก่อน ระบบแบบนี้วิ่งไม่ได้ กันก็ไม่ได้ ต่อยได้อย่างเดียว โอ้ map stop เพื่อน ห้ามทำอะไรเรา โอ้กระเด็นเลย map เดี๋ยว combo combo ต่อยคืนไปละไม่ยุ่งละ ไม่ยุ่งละไม่ยุ่งแล้วนะห้ามตามมานะเอาออกเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ เมื่อกี้ใครต่อยมัน เจนุบ อุ้ยโดน combo คิวร้อง เอาเดี๋ยว skill สอง skill แรกก็ทำอะไรไม่ได้และนี่อะไรเนี่ยโอ้โห โอ้โห map น่าจะ ping ขั้นสูงสุดเลยนะตอนนี้ โอ้หลอกดีกว่า มา เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟวี ซึ่งเซิร์ฟนั้นค่อนข้างที่จะมั่วบ้านงานมากมั่วแบบมั่วมากเลย มาเรามาลองตีกันดีกว่า skill แรกก็เป็น normal punch ไม่รู้ทำเหมือนข้างไหน นี่ก็เหมือนอยู่ ลองงัดลง ไม่ได้ skill สอง skill สองก็ใช้ได้นะ แต่ skill ที่เหมือนที่สุดน่าจะเป็น skill สี่นะ เพราะมันมีแอนิเมชันแบบ ตัวงัดขึ้นนะ skill สอง skill แรกว่าแต่มันไปติดอะไรทำไมมันถึง โดนแบบบล็อกได้ skill สอง combo skill สามต่อ skill สี่ต่อ skill แรกก็ เรากด เฮดพัน โดนโดนโดน เจ้าโกคู โกคู นี่ไงโอ้โหแหลกเลย เนี่ยเอฟเฟกต์บล็อกกระจาย โห เนี่ยทำ เหมือนอยู่นะก็เหมือนแบบ ตอนมันเป็นแบบเป็นเวอร์ชันแรกๆลองเปลี่ยนเป็น KJ ดิ J ไม่ได้ Soccer ไม่ได้ Hero Hunter Hero Hunter งัดลงงัดลงได้งัดขึ้นอ่ะ ขึ้นไม่ได้ ดูสองเอ้ย skill แรก ติดติดขัดขัด เกมนี้บล็อกไม่ได้ skill สอง combo ต่อเราจะลองเปิดโหมดนั่นดู Serious Mode ของไซตามะ เราต้องต่อยธรรมดานะจะได้เกรด พวก skill ของ เกรดทำให้เกรดมันขึ้นไม่ได้ เราต้องต่อยเดียว แล้ว ลง ต่อยธรรมดา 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 เดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่เกรดมันเต็มเลยแล้วกันนะ เราจะมาลองกดดู เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมกดไม่ได้เนี่ย ก็ ช่างมันไปเลยนะทุกคน ก็คลิปนี้เราก็อยู่ประมาณนี้นะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊าย